สวัสดีครับ วันนี้เรามา ต่อ อี พี ที่เจ็ดอะไรนะครับ หลังจากที่เสาปีศาจนั้นได้ลงมามันได้ปล่อยก๊าซพิษที่ร้ายแรงออกมาทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดนั้นกลายเป็นอสูรนรกหลังจากที่ได้สูดดมก๊าซนั้นเข้าไป และเจ้าพวกอสูรนรกนั้นจะเชื่อฟังคำสั่งของเสาปีศาจนั้น และหลังจากที่ผ่านไปร้อยวัน เจ้าพวกนั้นก็มีลูกสมุนเป็นกองทัพถึงล้านล้านตัว โชคดีที่ แก๊สนั้นมันมีถึงแค่หนึ่งร้อยวัน เท่านั้นไม่งั้นแล้วมนุษยชาติ ได้สูญพันธุ์แน่ๆ และในเสาปีศาจทั้งเจ็ดสิบสองต้น นั้นก็ได้มีปีศาจปกป้องอยู่ พวกนั้นเรียกตัวเองว่าปีศาจแห่งเสา พวกนั้นมีระดับที่แตกต่างกันตามความสามารถ พวกนั้นนำกองทัพที่สร้างมาเข้าต่อสู้กับมนุษยชาติ ตั้งแต่วันที่เสาปีศาจนั้นได้ร่วงลงมา มนุษยชาติก็ได้เข้าสู่ยุคมืดจนถึงตอนนี้ ในการต่อสู้อย่างบากบั่น หกพัน ปี ประเทศต่างๆนั้นก็ได้ถูกกำจัดจนหมดสิ้น ทุกอย่างที่ได้มาในชุก ในช่วงยุครุ่งเรืองนั้นก็ได้ถูกทำลายโดยปีศาจจนหมดสิ้น แม้แต่กองกำลังฝ่าย ป้องกันตัว ก็ด้วย เหลือเพียงแต่วิหารทั้งหก นั้นที่รอดมาได้แล้วก็ทำการฝึกฝนเพื่อต่อสู้และป้องกันตัวจาก เจ้าพวกปีศาจ แต่ว่าจำนวนที่ดินที่วิหารมีนั้นเป็นแค่ส่วนน้อยของพื้นที่แผ่นดินใหญ่ทั้งหมด ดังนั้นวันนี้ข้าจะสอน ให้เจ้าเข้าใจถึงความรู้สึกทรมานของมนุษยชาติก่อนหน้านี้ ในฐานะที่เรานั้นเป็นอัศวินเราจะต้องปกป้องบ้านเมืองปกป้องครอบครัว ก็ปกป้องมนุษยชาติ สิ่งที่เจ้าได้รับ วันนี้นั้นก็คือความจริงทั้งหมด เจ้าจะต้องมีกำลังมากพอที่จะต้องปกป้องผู้คนที่เราจะต้องปกป้อง พวกปีศาจนั้นได้สังหารผู้คนของเราไปมากถึงพันล้าน แล้วก็ระบายสีแผ่นดินของเราด้วยเลือด ของพี่ๆน้องๆเรา ใน สามพัน ปีนั้นวิหารทั้งหกของเราไม่เคยคิดสงสารเจ้าพวกนั้น เพื่อการที่เราจะได้ฟื้นฟูประชากรของเรากลับมาทุกอย่างที่เราทำได้ เราก็จะ ทำเพื่อที่จะขับไล่เจ้าพวกปีศาจ ชั่วร้ายนั้นกลับไปจนกว่าชีวิตของเราจะดับสิ้น หลงเหาเฉินเจ้าจะต้องจำไว้ว่าปีศาจนั้นก็คือศัตรูชั่วชีวิตของเรา ปีศาจนั้นก็คือศัตรูชั่วชีวิตของเรา เป้าหมายของพวกเราทั้งหมดนั้นก็คือการเตะส่งเจ้าพวกนั้นกลับไปยังโลกของพวกมัน เพื่อนำสิ่งที่เราได้เสียไปกลับมาแล้วก็ปกป้องครอบครัวของพวกเรา เจ้าลองถามตัวเองดูสิว่าถ้าวันนั้นไม่มีกำลังแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพวกมันเข้ามาถึงเมืองเมืองนี้ ทั้งเพื่อนๆแล้วก็แม่ของเจ้า ลองคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ดูเหมือนว่าเจ้าหนูนี่จะเข้าใจสิ่งที่เราพูดแล้ว นี่คือประวัติศาสตร์ทั้งหมดที่ข้าจะสอนเจ้าวันนี้ พรุ่งนี้ข้าจะสอนเจ้าให้รู้เกี่ยวกับจุดกำเนิดของวิหารทั้งหก ต่อไปข้าจะสอนให้เจ้าเขียนหนังสือ แล้วก็ข้อมูลของพวกลูกสมุนปีศาจ ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เช้าวันแรกของการฝึก แต่หลงเหาเฉินก็ได้รู้สึกว่าเขาได้รับความรู้มากมาย และนั้นทำให้หลงเหาเฉินนั้นชอบอาจารย์ชิงอยู่ทันที พรุ่งนี้ข้าจะทดสอบว่าเจ้านั้นจำสิ่งที่ข้าได้เรียนรู้มาวันนี้หรือไม่ แต่ว่าตอนนี้เจ้าทานข้าวก่อน หลังจากนั้นข้าจะข้าให้เจ้าพักได้สามสิบนาที ทานซะ เจ้าทำอะไรของเจ้า เจ้าไม่รู้หรอว่าลูกผู้ชายไม่ เขาไม่คุกเข่าให้ใคร ท่านอาจารย์ ข้า ข้า อะไรนะ แค่ของเล็กๆน้อยๆแค่นี้เจ้าถึงกับคุกเข่างั้นหรือ นี่ข้าสอนคนที่ยอมคุกเข่าง่ายขนาดนี้เลยหรือ ท่านอาจารย์ ข้าขอให้ท่านช่วยให้อาหารข้าน้อยลงกว่านี้ได้หรือไม่ เพื่อตอนที่ข้ากลับไปที่บ้านข้าจะได้นำอาหารนั้นกลับไปให้ท่านแม่ข้า ท่านแม่ของข้าไม่เคยทานอาหารที่ดีแบบนี้มาก่อนเลย เอ๊ะ ลุกขึ้นแล้วทานไป ข้าสัญญาว่าถ้าเจ้าทำการฝึกหนักของข้าได้ตามที่คาดหวังไว้ แล้วก็ครั้งหน้าข้าจะให้คนนำอาหารให้กับแม่ของเจ้าทุกวัน ขอบคุณครับท่านอาจารย์ ในคุณลักษณะทั้งสิบสองประการของอัศวินนั้น ไม่มีข้อไหนที่เขานั้นไม่มีเลยงั้นหรือ หรือว่าเขาจะเป็นอัศวินที่ฟ้าส่งมากันนะ ห้องข้างๆนี้คือห้องของเจ้า เข้าไปพักก่อน ถึงเวลาข้าจะไปเรียก ครับ หลังจากนี้เจ้าจะฝึกตั้งแต่บ่ายถึงค่ำ นี่คือดาบของเจ้า ถึงแม้ว่าจะเบากว่าดาบไม้ก็ตาม แต่รู้สึกว่ามันแข็งกว่า ที่นี่คือรังมดมันมืด มีมดอยู่เป็นจำนวนถึงล้านกว่าตัว มดพวกนี้นั้นปกติจะไม่มีอะไร แต่จะดุร้ายกับคนที่เข้าไปบุกรังของมัน จำไว้ซะว่าดาบไม้ไผ่ของเจ้ามีไว้ป้องกันตัวเอง ว้า ท่านอาจารย์ ทางเข้ามัน แย่แล้วมองไม่เห็นอะไรเลย เอ๊ะ อะไรนะ เรามาต่อ อี พี ที่แปดกันเลยนะครับ เอ๊ะ อ้า นี่คือหนึ่งในการฝึกของเจ้า แล้วก็ยังมีเกณฑ์ในการทดสอบเจ้าด้วย ถ้าเจ้าทนไม่ได้แล้วก็กลับลงจากภูเขาได้เลย ข้า ข้าทนได้ เจ้าแค่เสียการมองเห็นไปเท่านั้น เจ้ายังมีประสาทสัมผัสอื่นๆอีก ใช้มันในการเข้าใจถึงสภาพรอบข้างให้ได้ อ้า ท่านแม่ ข้าจะต้องทนให้ได้ อึก อา อา โอ อา ข้าเข้าใจว่าวิธีนี้มันออกจะโหดร้าย แต่เหาเฉินสามารถผ่านไปได้แล้วแล้วก็ พลังที่แท้จริงของเจ้าจะตื่นขึ้นมาแน่นอน เข้มแข็งไว้นะ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีผ่านไป ฟืบ โอ้ยเจ็บ ที่นี่คือ ร่างกายของเราก็ไม่เจ็บแล้วด้วย ดูเหมือนว่าร่างกายเราจะถูกรักษา เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใส่เสื้อผ้าแล้วออกมาได้แล้ว เราอยู่ในรังมดนั้นนี่นา แค่คิดก็คันแล้วแฮะ กินซะ ท่านอาจารย์ข้ากินก่อนค่อยว่ากัน คืนนี้หลงเหาเฉินนั้นหิวมากเลยทานไปสองเท่า บวกความรู้สึกของวันนี้มา เจ็บปวดมากๆ แค่นั้นเหรอ นี่แค่เริ่มต้น หยิบดาบแล้วตามข้ามา ครับ ครับ ดาบนี่เป็นอาวุธที่สามารถใช้จู่โจมแล้วก็ป้องกันได้ การที่จะป้องกันผู้อื่นนั้นก่อนอื่นต้องรู้จักการป้องกันตัวเองก่อน ก่อนอื่นข้าจะสอนกระบวนท่านี้ให้เจ้า ดูไว้ซะ การเคลื่อนไหวของดาบนั้นไวพอๆกับแสง และแสงนั้นก็กระทบกับแสงอาทิตย์เหมือนภูเขาแห่งนี้ และทุกคำสั่งนั้นก็ตามมากับแสง เข้าสู่หูของหลงเหาเฉิน และวันนี้ก็เป็นแค่การเริ่มต้นของการฝึกนรก ในเจ็ดวัน หลงเหาเฉินต้องเรียนรู้หลายๆภาษาประวัติศาสตร์แล้วก็อีกมากมายในตอนเช้า แล้ววันต่อมาก็จะมีการสอบช่วงเวลานั้นเป็นเวลาที่หลงเหาเฉินนั้นมีความสุขที่สุด เพราะในช่วงบ่ายการฝึกนรกนั้นจะเข้ามาถึง อาการฝึกในรังมดนั้นก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็จบลงแบบเดิม ซึ่งถ้าสรุปลงไปก็คือจบการฝึก แล้วหลังจากนั้นหลงเหาเฉินก็จะตื่นขึ้นมาในบ่อน้ำร้อน แล้วความเจ็บปวดก็จะหายไป หลังจากที่ทานข้าวเย็นแล้วก็จะเริ่มฝึกต่อ ซึ่งชิงอยู่ก็จะสอนกระบวนท่า แล้วก็ให้เขาทดลองทำตามจนจำได้ ซึ่งก็จะยาวไปถึงเกือบถึงเช้า